เปิดรายชื่อ ห้า นางเอกสุดฮอตที่เหลือประดับช่อง เจ็ด ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอย่างมากเมื่อมีนพิชญา วัฒนามนตรี แซมมี่ เคาเวล และพิม พิมประภา ตั้งประภาพร ที่ได้หมดสัญญากับช่อง เจ็ด ภายในสิ้นปี และไม่ขอต่อสัญญา โดยช่อง เจ็ด ได้ร่อนจดหมายแถลงการณ์โดยเนื้อหาระบุว่าณสิ้นปีจะมีนักแสดงสิ้นสุดสัญญา ได้แก่ ศรัณย์ ศิริรักษ์ พิชญา วัฒนามนตรี แซมมี่ เคาเวล และพิมประภา ตั้งประภาพร ในการนี้ช่อง เจ็ด เอช ดี ขอขอบคุณนักแสดงที่ได้ทุ่มเทในงานละครและเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามช่อง เจ็ด ยังเหลือนางเอกแถวหน้าอีกหลายคน และตัวท็อป ห้า นางเอกสุดฮอตอย่าง แคท ซอนยา นาว ทิสานาฏ มุกดา นรินทร์รักษ์ ทิสา วรินทิสา ทับทิม อันริน ที่พอจะเป็นหน้าเป็นตาให้ทางช่อง เรียกกระแสเรตติ้ง รับรองว่าละครสนุกอย่างแน่นอน นอกจากนี้ช่อง เจ็ด ยังเตรียมที่จะปั้นนางเอกหน้าใหม่อีกหลายคนเลยล่ะค่ะ